สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกๆท่านค่ะ วันนี้ก็มาพบกับจัยซังพารวยอีกเช่นเคยนะคะทุกท่าน วันนี้นะคะเจจะพา เอฟ ซี มารับชมแนวทางฮานอยวันที่ แปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะทุกคนวันพฤหัสบดี ก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางนะคะคำเตือนค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ วิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ เอฟ ซี ขาแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นมาให้ เอฟ ซี ได้รับชมนี้ก็คือ เป็นการจอเด่นวิ่งลูดนะคะทุกท่าน แยกแต่ละนอยแต่ละรอบนะคะ ถ้า เอฟ ซี ไม่ชอบนะคะทุกคนรอดูเลขเด่นประจำวันที่ท้ายคลิปได้นะคะ เลขเด่นประจำวันมีเข้ามีหลุดเหมือนกันทุกวัน แต่ เอฟ ซี จะสามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวัน ก่อนอื่นเราไปรับชมวันที่เจ็ดก่อนว่าเข้าหรือหลุดนะคะทุกคน วันที่เจ็ดนะคะจะให้เด่นเฉพาะกิจสามและสองนะคะทุกคนวันนี้เลขไม่ไหลเลยนะคะทุกคนมาตัวเลขเด่นประจำวันพี่น้อง มาสังเกตนะคะทุกคนแต่คู่ด้านบนเสียบดีดีทุกคนวันนี้ จับแนวทางยากพี่น้อง เด่นเฉพาะกิจให้สามและสองมาเก้า สาม สี่ แปด ห้าเด่นมาสามมัดรวมหลุด เลขเด่นประจำวันมาสี่นะคะคู่ด้านบนมาแปด ห้าพี่น้อง ไม่สัมพันธ์กันเลยวันนี้นะคะ กาชาดให้หกและห้ามาศูนย์ แปด เจ็ด ศูนย์ สี่ทั้งคู่ทุกคน มัดรวมหลุดเลขเด่นประจำวันมาเลขสี่นะคะทุกคนค่ะคู่ด้านบนมาแปด เจ็ด เจ็ด แปด หน่วยพิเศษให้สองและหนึ่งมาหนึ่ง เก้า เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ความเป็นไปได้ที่จะมาเลขเบิ้ลมาจริงๆนะคะทุกคนเด่นแยกหลุดมัดรวมหลุด คู่ด้านบนมาเจ็ด เก้า เก้า เจ็ดนะคะเลขเด่นประจำวันมาเลขเก้านะคะทุกคนความเป็นไปได้ที่จะมาเลขเบิ้ลมาเบิ้ลศูนย์ ศูนย์พี่น้อง เด่นปกติให้ห้าและสี่มาเจ็ด เก้า สี่ หนึ่ง ศูนย์นะคะเด่นมาสี่ทุกคนเข้าเลขเด่นประจำวันเก้า สี่ สี่ เก้านะคะทุกคนค่ะ มือนี้เก้าไหลพี่น้องเลขเด่นประจำวันเก้ากับสี่ไหลนะคะทุกคนเด่นแยกนี่ไหลปลาปลายนะคะทุกคน วี ไอ พี นะคะใจให้สองและหนึ่งมาศูนย์ เก้า สอง เจ็ด สามเนาะค่ะทุกคนค่ะ ก็ มา มัดรวมมาสองเด่นแยกมาสองนะคะทุกคนมัดรวมหนึ่งกับสองนี่มาสองน้อยสุดท้ายนะคะทุกคนค่ะไม่ค่อยไหลพี่น้องเมื่อนี้ก็เลขไหลยากนะคะทุกคนวันที่เจ็ด วันที่แปด ท่านอยากตามต่อก็ตามต่อได้นะคะทุกคนค่ะ เดี๋ยวใจจะแจ้งเด้อค่ะพี่น้องใจจะแจ้งนะคะ ว่าถ้าสมมติว่าใจลงคลิปไม่ได้เนาะพี่น้องเหมือนจะมีปัญหานะคะทุกคนถ้าใจลงไม่ได้ใจจะหยุดทำนะคะทุกคนแล้วใจจะไปทำกลุ่มนะคะถ้าสมมติว่าลงไม่ได้จริงๆนะคะทุกคนค่ะก็ไปทำกลุ่ม ใจก็จะ เอ่อทำให้เป็นรายเดือนเอานะคะพี่น้องประมาณยี่สิบประมาณนี้นะคะทุกคนต่อคน ถ้าใครสนใจก็ ตามกันต่อได้นะคะทุกคนแต่ว่าก็พูดถึงเรื่องอนาคตนะคะตอนนี้ยังลงได้อยู่เนาะค่ะทุกคนก็ทำกันไปเรื่อยๆนะคะทุกคนแต่ถ้าวันไหนที่ลงไม่ได้นะคะทุกคนก็เข้ากลุ่มไลน์ไปน้ำกันพี่น้องค่ะใจวางเองเนาะค่ะทุกคน ใครพอใจก็เข้ากลุ่มได้ใครไม่พอใจก็ไม่เข้าเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ก็บ่เอาหลายพี่น้องยี่สิบบาทนะคะทุกคนพ่อหอมปากหอมคอผู้ใดอยากให้หลายก็นั่นก็ได้นะคะทุกคนค่ะ ทุกคนไปได้แอดมินไปได้ก็สบายใจไปทั้งคู่นะคะทุกคน อันนั้นเป็นของเรื่องของอนาคตนะคะทุกคน วันที่แปดเรากลับมาต่อนะคะเจก็ผลการออกรางวัลวันที่เจ็ด สี่ตัวบนนอยปก ห้าเจ็ดเก้าสี่นอยพิเศษหนึ่งหนึ่งเก้าเจ็ดนอย วี ไอ พี ห้าศูนย์เก้าสองนะคะ ห้าบวกเจ็ดบวกเก้าบวกสี่บวกหนึ่งบวกหนึ่งบวกเก้าบวกเจ็ดบวกห้าบวกเก้าบวกสองได้ห้าสิบเก้า ห้าสิบเก้าลบหนึ่งเหลือห้าสิบแปดบวกหนึ่งได้หกสิบนะคะ เจจะจับสองตัวเหมือนเดิมใครอยากได้สามตัวนะคะห้าแปดหนึ่งถึงห้าแปดเก้า ห้าเก้าหนึ่งถึงห้าเก้าเก้า หกศูนย์หนึ่งถึงหกศูนย์เก้านะคะ เมื่อวานนี้หลุดหรือเปล่าสามตัวหลุดหมดทุกหน่อยพี่น้องเพราะเขาจักตัวนะคะทุกคนหลุดสองสามวันติดแล้วนะคะทุกคนสามตัวบน เรามาดูค่ะทุกคนแปดเก้าศูนย์ตัวท้ายจะมาจับหนึ่งถึงเก้า แปดหนึ่งแปดสองแปดสามแปดสี่แปดห้าแปดหกแปดเจ็ดแปดแปดแปดเก้า เก้าหนึ่งถึงเก้าเก้า เก้าหนึ่งเก้าสองเก้าสามเก้าสี่เก้าห้าเก้าหกเก้าเจ็ดเก้าแปดเก้าเก้า ศูนย์หนึ่งถึงศูนย์เก้า ศูนย์หนึ่งศูนย์สองศูนย์สามศูนย์สี่ศูนย์ห้าศูนย์หกศูนย์เจ็ดศูนย์แปดศูนย์เก้า แปดหนึ่งถึงแปดเก้าเจมักแปดหนึ่งแปดสอง แปดสี่ แปดหก แปดเจ็ดนะคะ เก้าหนึ่งถึงเก้าเก้า เก้าหนึ่ง เก้าสาม เก้าแปด นะคะทุกท่าน ศูนย์หนึ่งถึงศูนย์เก้า ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า ศูนย์เจ็ด ศูนย์เก้า นะคะทุกคนก็ แล้วแต่ความมักความชอบคู่ด้านบน เอฟ ซี ห้ามเอาทุกคู่นะคะทุกคนให้เบิ้งตัวเด่นก่อนพี่น้อง ว่าเพิ่นไหลบอนะคะดูตัวเด่นก่อนค่อยดูตัวเจาะพี่น้องว่าเข้าไหมเริ่มเฉพาะกิจกับหน่อยกาชาดเข้าหรือไม่ค่อยตามนะคะทุกคน อย่าอย่าอย่าเอาเบิดทุกคู่พี่น้องเอาบ่ไหวเด้พี่น้องหนึ่งเด่นจะมีทั้งหมดหกคู่ต่อรอบถ้าไม่ชอบจะมีทั้งหมดหกคู่ต่อวัน บางวันก็เข้าดีดดีบางวันก็หลุดแบบไม่มีเยื่อใยเหมือนเมื่อวานนี้นะคะทุกคนค่ะมีสติในการรับชมทุกๆคนทุกๆท่านนะคะปัจจัยเป็นของท่านเองแอดมินเป็นแค่ผู้วางแนวทางให้เท่านั้นนะคะทุกคน สำหรับนะคะทุกคนนอยเฉพาะกิจเด่นอยู่ที่ห้าและสี่ กาชาดสี่และสามทุกคนค่ะ พิเศษหกและห้า ปกติเก้าและแปด วี ไอ พี ศูนย์และเก้า นะคะมาดูตัวเจาะค่ะทุกคนเฉพาะกิจห้าและสี่ตัวเจาะแปดสี่ เก้าสี่ศูนย์สี่แปดห้าเก้าห้าศูนย์ห้ากาชาติสี่และสาม แปดสามเก้าสามศูนย์สาม แปดสี่เก้าสี่ศูนย์สี่พิเศษหกและห้า แปดห้าเก้าห้าศูนย์ห้า แปดหกเก้าหกศูนย์หกนะคะปกติเก้าและแปด แปดแปดเก้าแปดศูนย์แปด แปดเก้าเก้าเก้าศูนย์เก้า วี ไอ พี ศูนย์และเก้ามีแปดเก้าเก้าเก้าศูนย์เก้า ศูนย์หนึ่งถึงศูนย์เก้าก็แล้วแต่พี่น้องมักนะคะเดี๋ยวใจจะบอกเลขศูนย์ประจำวันพฤหัส เอฟ ซี สามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันฟังดีๆนะคะ ศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์ ศูนย์สี่สี่ศูนย์ ศูนย์ห้าห้าศูนย์ ศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์ ศูนย์สองสองศูนย์อีกครั้งค่ะ เอฟ ซี ขา ศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์ ศูนย์สี่สี่ศูนย์ ศูนย์ห้าห้าศูนย์ ศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์ ศูนย์สองสองศูนย์หรือศูนย์ศูนย์ เอฟ ซี สามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันถ้า เอฟ ซี ชอบเลขศูนย์นะคะทุกวันพฤหัสเลยจดไว้เลยก็ได้นะคะทุกคนทุกวันพฤหัสถ้าท่านชอบท่านสามารถนำเลขศูนย์ที่ใจให้เมื่อสักครู่นี้ไปนำไปใช้ได้ทุกทุกวันพฤหัสบดีนะคะ ค่ะทุกคนมัดรวมวันนี้อยู่ที่หนึ่งกับเก้าเรามาดูคู่มัดรวมว่าท่านชอบหรือไม่นะคะมีทั้งหมดหกคู่เลยนะคะก็คือ แปดหนึ่งเก้าหนึ่งศูนย์หนึ่ง แปดเก้าเก้าเก้าศูนย์เก้าแต่ทั้งนี้และทั้งนั้นก่อนที่ท่านจะตามอะไรท่านจะตามคู่ด้านบนท่านจะตามคู่ มัดรวมนะคะทุกคน หรือคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันหรือคู่เด่นแยกกับมัดรวมให้ท่านสังเกตก่อนว่า นอยเฉพาะกิจกับนอยกาชาดมาในแนวทางรูปแบบไหนมาในแนวทางตัวเด่นมาในแนวทางคู่ด้านบนหรือมาในแนวทางคู่อะไรกับคู่อะไรให้พี่น้องสังเกตก่อนปัจจัยเป็นของพี่น้องเองนะคะ สังเกตดีๆพี่น้องใจเป็นแค่ผู้วางแนวทางนะคะทุกคนใจกระเลนว่าเป็นพี่น้องคะใจบอกแนวทางให้พี่ให้น้องได้ซื่อๆนะคะ เลขเด่นประจำวันอยู่ที่ห้ากับศูนย์เบิ้ลประจำวันคือเบิ้ลห้าห้านะคะทุกคนวันพฤหัส อ่า เรามาดูค่ะทุกคนถ้าสมมุติว่า เอฟ ซี ไม่ชอบ คู่ด้านบนให้ทันแบบนี้นะคะทุกคนแต่ก็ให้ดูความไหลก่อนนะพี่น้องว่าเพิ่นไหลมาในแนวทางแบบใดแต่ใจสิแนะนำแนวทางนะคะตัวอย่างเช่น หน่วยเฉพาะกิจห้าและสี่มัดรวมหนึ่งและเก้า ห้าสี่สี่ห้า ห้าหนึ่งหนึ่งห้า ห้าเก้าเก้าห้า สี่ห้าห้าสี่ สี่หนึ่งหนึ่งสี่ สี่เก้าเก้าสี่ หรือท่านจะจับคู่เด่นแยกกับมัดรวมก็ได้ขึ้นอยู่กับดุลพินิจของท่านแต่ให้ท่านสังเกตก่อนว่าวันนี้มาในแนวทางรูปแบบไหน มาค่ะพี่น้องเรามาสังเกตฮานอยนะคะ อย่างที่ใจบอกใจจะบอกสองครั้งเนาะพี่น้องใจกลัว เอฟ ซี จับแนวทางไม่เป็น นอยเฉพาะกิจกับนอยกาชาดคือนอยวัดดวงทุกคน ทุกคนจะเลือกเด่นแยก ทุกคนจะเลือกมัดรวมหรือทุกคนจะเลือกเด่นประจำวัน มันคือนอยวัดดวงทุกคน ถ้าทุกคนเลือกเด่นแยกเข้า ถ้าทุกคนเลือกมัดรวมเข้าหรือเลขเด่นประจำวันเข้าตัวในไหลตามตัวนั้นนะคะทุกท่าน แต่ถ้าสามนอยนี้เด่นแยกไม่เข้าเลย มัดรวมไม่เข้าคู่ด้านบนไม่เข้า เออ ถ้าถ้าสามนอยนี้ไม่เข้าเลยนะคะ ทุกคนรัดคิวพี่น้อง มาดูมัดรวมหนึ่งกับเก้าเข้าหรือไม่ห้ากับศูนย์เข้าหรือไม่ ตัวในไหลตามตัวนั้น แต่ถ้าสามนอยนี้หลุดหมด มัดรวมหลุดเลขเด่นประจำวันหลุด นอยปกติกับนอย วี ไอ พี เอฟ ซี ไม่ต้องตามนะคะ ถามว่าทำไม เอฟ ซี ขาโอกาสเข้ามันมี โอกาสที่จะหลุดมากกว่าที่จะเข้าทุกคน ด้วยความห่วงใยและความปรารถนาดีจากแอดมิน พี่น้องก็สังเกตเอานะคะ ปัจจัยเป็นของพี่น้องเอง ใจเป็นแค่ผู้วางแนวทางให้เท่านั้นนะคะ ทุกท่าน ค่ะทุกท่านค่ะสำหรับแนวทางฮานอยวันที่ แปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ใจก็ต้องเอาไว้แค่นี้นะคะ ขอขอบคุณทุกๆกำลังใจที่ เอฟ ซี ทุกๆท่านมอบให้กันเสมอมา สำหรับวันนี้ใจขอให้ เอฟ ซี โชคดีค่ะ โชคโชคมันมันกันสุผู้ทุกคนเด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีค่ะ